แอบถ่ายแอบถ่าย แอบมาส่องไข่นก <laughs> เมื่อกี้แม่เขาอยู่นะ แม่เขายังกกอยู่ พอดี เราพอจะตั้งกล้องขึ้นมาถ่ายปุ๊บบินหนีไปซะแล้ว นี่สองฟอง มาทำรังอยู่บนต้นมะนาวเนี่ย ปลอดภัยปลอดภัยมะนาวมีพอมีหนาม เนาะ ตอนกิ่งไว้ตอนกิ่งไว้ กิ่งนี้เดี๋ยวมาตอนดีกว่า ไม่มีอะไรอ่ะ พาดูไข่นก <laughs> น่ารักเนาะ เป็นนกอะไรไม่รู้อ่ะ ไข่แบบเนี้ยมันนกอะไรไม่รู้ แต่ตัวเขาก็ ตัวเล็กๆหน่อยอ่ะ เดี๋ยวพาดูไข่อีกไข่หนึ่ง นี่ ไข่ไม่เหมือนสีไม่เหมือนกันเนาะหรือยังไง อันนี้ ไข่แบบเนี้ยนกอะไร ไม่รู้เหมือนกัน มาไข่บนต้น มะม่วงหาวมะนาวโห อยู่ข้างห้องแม่ มะม่วงหาวมะนาวโหน่าจะเริ่มติดดอก ใช่ดอกป่ะนี่ น่าจะเป็นดอกแล้ว หรือเป็นใบอ่อน ไม่รู้รอดูกันไป นี่พามาดูไข่นก แค่นี้นะ